เสียงสตาร์ทรถ มีเสียงสตาร์ทรถพี่โจ
ครับ อ่า แสดงว่ารถมันมาในระยะ render พี่อะ
ได้ยินเสียงรถ ทางนู้นมา standby เลยมีได้ยิน
ที่สตาร์ทรถ
ทางไหนทางไหนซ้ายขวา
เสียงรถ ไม่รู้อยู่ใกล้ๆผมนี่เสียงอยู่ใกล้ๆผม
ผมใส่หูฟังใส่หูฟังก่อน
แต่เดี๋ยวมันวิ่งลงไป ได้ยินเสียงรถอ่ะ
ใส่หูฟังแล้วใส่หูฟังแล้ว ดูประตูไว้เลยพี่
ที่สตาร์ทรถปั๊บ ทางนู้นได้ยินเสียงรถเลยตกใจเลย
เดี๋ยว เสียงพี่โจเข้าใหม่เหรอ
ไม่น่าใช่
ไม่ไม่ไม่มีคนหน้าผม วิ่งลงไปแล้ววิ่งลงไปแล้วพี่
กี่คน
เห็นคนเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเข้าไปแล้วใช่ไหม
ยังมันอยู่เนิน
ผมวิ่งผมวิ่ง
รอเหยื่อรอเหยื่อ
ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
อย่าเพิ่งพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง
มันอยู่นั่นแหละเฮ้ยมันหันกลับมา โอเค
ตายคนไทย
ชื่ออะไร
เฮีย
เฮีย
เฮียมี S ใช่ไหม
ธนูธนูก๊อกเบลิเฟอร์
เฮียมี S ใช่ไหม S ด้านหลังอ่ะ ไอ้นี่พี่ก็ฆ่าได้อยู่
เออแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หา BCU มันไม่เจออ่ะอุ้ยมันเอา advanced lockpick มาไข7อันน่ะ
เอ็ดเชี่ย
เออสมชื่อเลยไปเก็บของ <laughs> เฮ้ยพี่อยู่ข้างบนด้วยนะผมเก็บของอยู่
โอเคดูให้อยู่ มันดูระวังพอสมควรอยู่ เมื่อกี้มันนั่งสโคบมันหันกลับมาพอดีเจอมิกพอดีมันน่าจะได้ยินเสียง
มันน่า มันได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า มันได้ยินเสียงเท้าผมไงเมื่อกี้
ตอนแรกมันนั่งย่อลงอ่ะก็เลย
โดดร่มลงมาเอารถ
รถมันอยู่ไหนพี่รู้ไหมรถมันอยู่ไหน
ไม่รู้
แต่ผมเห็นมันวิ่งลงจากเนินมาเมื่อกี้
น่าจะอยู่ด้านซ้ายของผมอ่ะอยู่ระหว่างเราสองคนนี่แหละ
ดูคอยดูมันโดดร่มลงมา
เออดูร่มดิ
ใกล้ๆรถแน่
มันก็ต้องวิ่งกลับมาเอารถดิ
เดี๋ยวผมเอาของไป drop ไว้ก่อน เมื่อกี้ผมเห็นมันวิ่งมาตรงนี้พี่นอนไว้ก่อนเดี๋ยวผมวิ่งไปดู
โอเคเดี๋ยวดูหน้าไว้ก่อนเผื่อมันมีเพื่อนรอสโคปให้ แต่มันอาจจะยังไม่เข้าตำแหน่งไงแต่ว่าเรายิงมันก่อน
วิ่งมาจากทางนี้โอ้โหหายากอยู่นะเนี่ย
อย่างหนาเหือปลานะ
เผลอๆเป็นรถมอไซค์อ่ะมอไซค์หรือรถยนต์อ่ะ
รถยนต์รถยนต์ได้ยินยืนยันว่ารถยนต์
ว่าจะเป็น ATV เสียงเดียวกันนะ
ไม่รู้สิถ้า ATV ยิ่งอยากได้เลย แต่แอดมิน
อุด
หายาก
เพิ่งเตือนเรื่องรถเกิน
รอยรั่วเรียบร้อย
แอดมินบอกบ้านมึงจะเยอะไปไหน
เฮ้ยผมเจอละกระบะส้ม
โอ้ถอยถอยกระบะส้มไขรถมันเอาของไข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งัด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 
เผื่อมีของเผื่อมีของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับพี่เท่ขึ้นมาข้างบนนี้
โอเค
ผมเมื่อกี้ผม drop ไขควงไว้ตรงนู้นเดี๋ยวผมต้องวิ่งไปเอา
โอเคเดี๋ยวต้องเฝ้าประตูรถไว้
โอเคโอเค ข้างหน้าเลย12 นาฬิกา
แล้ว
เห็นยังเห็นยัง
โอเค
ลองใช่คนที่ยิงพี่โจ้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่พี่ยิงมันเฮียนี่ พี่ก็ได้ BCU มาอยู่
อ๋อพี่โจ้ อืม
ไปเจออยู่ตีศูนย์นู่นนะ
อ๋อพี่โจ้ฆ่ามันใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันก็จอดรถไกลอยู่ เราก็ยังอุตส่าห์ได้ยิน
สวยพี่
โคตรดีดปืนไอ้เหี้ยกูจะไม่
คนเดิม คนเดิมคนเดิมคนเดิมมันมาคนเดียวมาคนเดียว
เอา
มาคนเดียว
กูจะไม่ใช้47U
ล็อกทองโอ้โหของในรถหนักอยู่นะเนี่ย
โอเคแกะ